ธรรมะสวัสดีทุกท่านแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นจะทำอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะฮะสำหรับพระภิกษุใหม่นะครับผม วันนี้จะมาแบ่งปันนะครับเรื่องราวนะเกี่ยวกับ การ ห่มจีวร แบบลดไหล่หรือ หลายๆท่านหลายๆวัดหลายๆ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ห่มเฉียงบ่าหรือว่าห่มเฉียงหรือว่าห่มลดไหล่นะครับผม นะไม่ยากเลยนะครับจะคล้ายๆ กับการห่ม ห่มคลุมนะครับผมมามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเหมือนเดิมเอาจีวร ก็หา ด้านบนของจีวรเหมือนเดิมนะครับก็คือการหาลูกเต๋า นี่ หาลูกเต๋าแบบนี้ เห็นไหมครับ ลูกเต๋า เอาที่มันแบบเป็นตะเข็บอยู่ข้างในนะ ขึ้นไปอย่างนี้ ลูกเต๋า อยู่ด้านหลังคอเรานะครับ อ่ะขึ้นไป ทีนี้ ก็ดึงตรงปลาย ของจีวรนะครับมาประจบกัน แบบนี้นะครับ ปลายเห็นไหมฮะ มาประจบกัน อย่างนี้ โอเค หลังจากนั้นก็ม้วน ม้วนเข้าหาตัว เริ่มม้วนนะ สักคืบกว่าๆคืบยาวๆ กะเอานะไม่ต้องเป๊ะมาก โอเค อ่ะพอได้แล้ว มือซ้ายมือซ้ายจับไว้ มือด้านซ้ายจับไว้ ท่านี้ก็คุมไหล่ซ้ายเหมือนเดิมนะครับไหล่ซ้าย ทีนี้ มือขวายกขึ้น นะครับยกขึ้น เพื่อให้ออกมา อ่า มือขวายกขึ้นปุ๊บ ชูชูมือซ้ายชูมือซ้ายแล้วใช้มือขวา ม้วนต่อ ม้วนต่อ ม้วนอย่างนี้ก็ได้ นะก็ม้วนม้วน เหยียบให้ดีแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะ ม้วน ม้วนแล้วก็พยายามดึง ใช้มือขวาเนี่ยดึง ก้อนที่เราม้วนเนี่ยไป เอียงซ้ายนิดหนึ่งไปทางซ้ายนิดหนึ่งอย่างนี้ นะฮะ พอเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ ใช้คางหนีบหน่อยก็ได้ เพื่อที่เราจะได้ดึงคุมไหล่ซ้ายไว้แล้วผ้าอันนี้ ก็คุมมือมือซ้ายปล่อยได้เลยก็ได้นะปล่อยไว้เลย เป็น คุม คุมไหล่ซ้ายพอคุมไหล่ซ้ายปุ๊บตรงนี้ก็ ค่อยๆ เบียด เบียดไปทางนี้ ตบๆให้ให้ ให้ข้ามไปที่ข้างหลังนะครับ อย่างนี้ แบบนี้ นะฮะ นี่มือซ้ายก็จับตรงนี้ไว้ เห็นไหมฮะ แขนข้างซ้ายจะพอดี จะรัดพอดี ข้างหลัง ข้างหลังที่เราสะบัดไปก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามันหลวมสมมติว่ามันหลวมไปเราก็ใช้มือซ้ายเนี่ย พันไปใช้มือขวา ใช้มือขวานะมือขวาพัน พันแล้วก็ ขยับให้มาทางด้านซ้ายหน่อยอย่างนี้ก็ได้ โอเคเรียบร้อยอันนี้คือการ ห่มลดไหล่หรือว่า บางท่านจะเรียกว่าห่มเอียงเอ่อ ห่มเอียงบ่านะครับห่มเฉียง ห่มเฉียง พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาสังฆติ พาด เห็นไหมฮะ เราให้สังเกตสังฆตินะครับจะมี รอยเย็บ ตรงนี้ให้อยู่ระดับหน้าอกครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย การห่มลดไหล่หรือว่าการห่มเฉียงบ่านะครับผม เรียบร้อยนะฮะ พระภิกษุใหม่ก็ลองฝึกดูลองทำดูแล้วกันนะไม่ยากนะครับผมได้บุญทุกท่านนะฮะสาธุสาธุสาธุครับ